สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่สิ่งก่อสร้างตามสั่งส่งท้ายปิดเทอมของ Lovely Sakura แน่นอน ไอ ดี แรกหนังกลางแปลงค่ะ ซึ่งอันนี้น้องฝากให้รีวิวแล้วก็แจก ไอ ดี ให้ด้วย สำหรับ ไอ ดี ถ้าน้องๆจะใช้ของใครก็ stop คลิปแล้วแคปเอาเลยค่ะ แต่รบกวนให้เครดิตผู้สร้างเขานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นลานหนังกลางแปลงแบบไทยบ้านค่ะ มีรถจอด มีร้านค้า จริงๆมีทั้งหมด สามสิบห้า ไอ ดี แต่ตัดออกไปสองค่ะ เพราะว่าน้องสร้างผิดโจทย์ไม่ได้สร้างตรงนี้ ซึ่งต้องขออภัยด้วยค่ะ ไอ ดี นี้เป็นของน้องเชอรินค่ะ น้องบอกชื่อนามสกุลมาเสร็จเรียบร้อยเลย เนื่องจาก ไอ ดี เยอะขออนุญาตไปแบบไวๆเลยค่ะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคลิปยาวเกิน น้องเชอรินก็สร้างแบบเป็นบ้านหลังกระทัดรัดค่ะ มีชั้นลอยด้านบนด้วย ส่วนด้านในแน่นอนเป็นห้องนอน ส่วนด้านนี้น่าจะเป็นห้องน้ำ สีสันสวยงามมากขอบคุณน้องเชอรินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดู ไอ ดี ถัดไปเลย ไอ ดี นี้คือบ้านพักต้นซากุระ มาดูกันเลยค่ะว่าจะเป็นยังไง ว้าว น้องเขาสร้างเป็นแคมปิ้งเล็กๆค่ะ เหมือนจะมีโฮมสเตย์แล้วก็ด้านนอกเนี่ยเป็นแคมปิ้งนะคะ ท่ามกลางหมู่มวลดอกซากุระ นี่ค่ะเป็นโฮมสเตย์บ้านพักที่มีโซนรับแขกโซนครัว แล้วก็ห้องนอน นอกจากนี้ด้านโน้นเนี่ยยังมีโซนมินิปาร์ตี้บาร์บีคิวด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ เรามาดู ไอ ดี ต่อมากันเลย ไอ ดี นี้เนี่ยเป็น home baby โหลดขึ้นมาแล้วค่ะ เป็นบ้านสีชมพูโทนแบบพาสเทล ด้านข้างตัวบ้านมีสระน้ำเล็กๆด้วย บ้านหลังนี้เป็นบ้านสองชั้น เข้าไปดูในตัวบ้านดีกว่า ให้ความรู้สึกแบบเหมาะกับการเลี้ยงเด็กมากๆ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นชั้นลอยค่ะ ซึ่งก็ได้ feel แบบเนสเซอรี่เลี้ยงเด็กยังไงอย่างนั้นเลย ขอขอบคุณน้องเจ้าของ ไอ ดี นี้ด้วยนะคะ สำหรับ ไอ ดี ถัดมาเริ่มมาทางสายมูแล้วสถานที่ขอพรจากน้องเหลือง ดูสิคะ น้องเขาก็สร้างได้แบบประกอบฉากแนวบนบานศาลกล่าวได้สบายๆเลย
Wow.
ก็จะมีศาลเจ้าแม่ศาลเจ้าพ่อพร้อมกับของที่ผู้คนนำมาถวาย มีต้นไม้รายรอบเลยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นโซนร้านค้าที่ชอบสุดๆคือผ้าสามสี ขอขอบคุณน้องเจ้าของ ไอ ดี นี้ด้วยนะคะ เอาไว้มีเรื่องไหนที่ต้องใช้ฉากแนวนี้เนี่ยพี่จะขอยืมสักนิดนึง ขอไม่นับ ไอ ดี แล้วกันค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวลืม ไอ ดี นี้น้องเขาระบุเอาไว้ว่าบ้านขาว ก็เป็นบ้านขาวจริงๆนะคะ เป็นบ้านหลังสีขาวทรงสูงๆ ด้านในก็จะเหมือนบ้านจัดสรรที่มีเฟอร์นิเจอร์ให้แบบสำเร็จรูป และแน่นอนด้านบนเนี่ยก็เป็นห้องนอนชั้นลอย ไอ ดี ถัดมาค่ะเป็นสำนักงานจัดส่งพัสดุ มันก็จะเป็นสำนักงานที่มีตัวอาคารสีส้มค่ะ ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นลานจอดรถ มาค่ะ ไปดูด้านในกัน มีสองชั้นซะด้วย ภายในมีตู้ เอ ที เอ็ม โซนนั่งรอ แล้วก็เคาน์เตอร์จัดส่งพัสดุ และชั้นสองเนี่ยน้องเขาก็สร้างเอาไว้เป็นคลังพัสดุค่ะ ซึ่งก็จะมีพัสดุเต็มไปหมด สร้างได้อลังการงานสร้างสุดๆค่ะ ใครยืมน้องเขาไปใช้เนี่ยก็ให้เครดิตเขาสักนิดนึงนะคะ ส่วน ไอ ดี ต่อมา ไอ ดี นี้เนี่ยเป็นของน้องไททันค่ะ มันคือเวทีคอนเสิร์ตนั่นเองนะคะ เป็นคอนเสิร์ต Lovely Sakura ซะด้วย ด้านขวามือกำกับชื่อพี่เอาไว้ด้วย ขอบคุณน้องไททันนะคะ ใครยืมน้องไปใช้ก็ให้เครดิตเช่นเดียวกันนะ เนื่องจากมันเกิน สามสิบ ไอ ดี ดังนั้นต้องไปแบบไวๆเลยนะคะ ไปดู ไอ ดี ต่อไปกัน และสำหรับ ไอ ดี นี้ค่ะเป็น Lovely Sakura สวนดอกไม้ น้องเขาก็สร้างเป็นสวนดอกไม้แบบร่มรื่นหวานแหววเหมาะแก่การมาเดทค่ะ และภายในเนี่ยก็จะมีดอกไม้หลากสีหลากชนิดเลยค่ะ ขอบคุณสวนดอกไม้ที่น่ารักสวนนี้ด้วยค่ะ และสำหรับ ไอ ดี นี้เป็นของน้องเกียวซ่าค่ะ ซึ่งเป็นร้านอาหารตามสั่ง ร้านอาหารตามสั่งป้าแดงทุกจาน สามสิบห้า บาท เปิดวันนี้วันแรกด้วยค่ะ มีครกกับสากด้วยนะคะ น้องเกียวซ่าทำได้เหมือนมากๆ น่ารักดีค่ะ น้องเกียวซ่า เอาไว้พี่ทำเรื่องแนวร้านข้าวแกงเนี่ยพี่จะมายืมใช้นะคะ ไอ ดี ต่อมาค่ะ ร้านเค้กจากช่องเอย Channel ตัวร้านเนี่ยก็จะเป็นแบบปิดทึบค่ะ และด้านบนก็จะมีเค้กปอนเบอร์เรอร์อยู่ด้วย ภายในร้านเนี่ยมีเคาน์เตอร์แล้วก็พื้นเป็นสีชมพูหวานแหววเลย เป็นร้านเค้กที่น่ารักดีค่ะ ขอบคุณด้วยนะคะ และ ไอ ดี นี้ค่ะ มินิคอนเสิร์ตเมือง Lovely Sakura น้องเจ้าของ ไอ ดี เนี่ยเขาบอกว่าตั้งใจทำมากๆเลยค่ะ ติดตามพี่มาตั้งแต่ยังไม่แสน sub แน่ ขอบคุณน้องด้วยนะคะ เป็นมินิคอนเสิร์ตที่น่ารักมากๆ ด้านนู้นเนี่ยก็มีที่นั่งดูด้วย ตอนนี้เกือบจะครึ่งทางแล้วสำหรับ ไอ ดี นี้เป็นของน้องเก่งค่ะ ซึ่งน้องเซอร์ไพรส์พี่ด้วย มันคือบริษัท Lovely Sakura ค่ะ ขอให้สมพรที่น้องทำมานะ พี่ก็อยากมีบริษัทเป็นของตัวเองแบบนี้เหมือนกัน แน่นอนค่ะ มันก็จะเป็นบริษัทที่ผลิตสื่อคลิปลงช่อง YouTube ของ Lovely Sakura น้องเก่งให้พี่เป็นประธานบริษัทเป็นผู้บริหารซะด้วย เป็นบริษัทที่ใหญ่อยู่นะคะ มีสองชั้น เป็นเส้นทางแยกซ้ายขวา ห้องด้านนี้เนี่ยเป็นห้องประชุมนะคะ ดูเหมือนจะไม่ใช่สองชั้นซะแล้วค่ะ มีสามชั้น ตรงนี้เนี่ยมีห้องสำหรับให้พากย์เสียงโดยเฉพาะด้วย มีฝ่าย ซี จี ฝ่ายตัดต่อ ป่ะ เดี๋ยวเราไปดูอีกฝั่งหนึ่งสักหน่อยนะคะ มีห้องสตูดิโอด้วย พี่สัมผัสได้ถึงความตั้งใจของน้องเก่งค่ะ ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ไอ ดี ต่อมาค่ะ เป็นร้านอาหารอย่างแน่นอน เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเป็นห้องกระจกค่ะ ด้านหน้ามีโซนถ่ายรูปเป็นสวนหย่อมเล็กๆ ส่วนด้านในก็เป็นร้านอาหารที่แบบได้ feel หม้อไฟชาบูค่ะ เล่นเอาหิวเลย ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นะคะ และ ไอ ดี นี้ร้านเค้ก by หนูติ๋ว เป็นร้านเค้กที่มาในธีมสีชมพูหวานแหววน่ารักค่ะ นี่นะคะก็จะมีโต๊ะนั่งที่ได้ feel แบบลานเบียร์ พอกินเค้กอิ่มแล้วเนี่ย ก็สามารถไปแกว่งชิงช้าเล่นได้อีกด้วย โจทย์เนี่ยคืออะไรก็ได้ ดังนั้นมาดูกันนะคะว่า ไอ ดี นี้คืออะไร ภายนอกเนี่ยมันเป็นเหมือนโดมที่ใหญ่มากๆ จากที่โน้ตเอาไว้นะคะ ไอ ดี นี้เป็นของน้องเติ้ลค่ะ เอาเป็นว่าเข้าไปดูกันเลย มันคือไลฟ์คอนเสิร์ตที่อลังการสุดๆ เรียกได้ว่าประกอบฉากแนวคอนเสิร์ตได้สบายๆเลยค่ะ ใหญ่กว่า Live Music Club ของในเกมซะอีก ตอนนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้วค่ะ ไอ ดี นี้เป็นของน้องกันตนัทซึ่งก็คือวัดทรงพญา แน่นอนค่ะ คนนี้เนี่ยก็จะมากับสิ่งก่อสร้างแนวสายมู ซึ่งเขาเป็นคนเดียวกับที่สร้างวัดเขาสวรรค์ในอาจารย์คงตอนล่าสุด วัดแห่งนี้เนี่ยผู้คนจะมาไหว้สักการะบูชาพระราหูค่ะ ซึ่งน้องเขาก็สร้างออกมาได้ดีทีเดียว ด้านนี้เนี่ยก็ยังมีละครรำแก้บนด้วย ใครจะเอาไปประกอบฉากแนวบนบานศาลกล่าวก็ให้เครดิตน้องกันตนัทหน่อยนะคะ สำหรับ ไอ ดี นี้เป็นร้านกาแฟ ก็เป็นร้านกาแฟน่ารักน่ารักเหมาะกับการเป็นจุดเช็คอินที่มีทั้งโซน วี ไอ พี ด้านในและแบบ Open Air ด้านนอก ทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ถ้าเป็นของจริงเนี่ยเป็นร้านที่น่าเข้าร้านหนึ่งทีเดียวเลยล่ะ ขอขอบคุณน้องด้วยนะคะสำหรับร้านกาแฟแห่งเมืองซากุระร้านนี้ ไอ ดี ต่อมาบ้านนา ไอ ดี นี้น่าจะเป็นของน้องน้ำเพชรค่ะ น้องก็ใช้พื้นที่นี้สร้างบ้านสไตล์ชนบท มีโอ่งน้ำราวตากผ้าข้างบ้าน โต๊ะนั่งเล่นแล้วก็ชิงช้า ถึงจะเป็นบ้านหลังเล็กๆประหยัดเนื้อที่แต่ด้านในเนี่ยดูอบอุ่นมากๆเลยค่ะ ขอขอบคุณน้องน้ำเพชรด้วยนะคะ และสำหรับ ไอ ดี นี้ค่ะ บ้านสีชมพู รู้สึกน้องๆผู้หญิงเนี่ยจะใจตรงกันนะคะ ใช้สีชมพูกันหลายคนเลย ด้านในก็จะเป็นบ้านหลังกว้างๆ ที่ไม่มีการแบ่งห้องยกเว้นห้องน้ำนะคะ ขอบคุณด้วยค่ะ และ ไอ ดี ต่อไปเป็นของน้องโม ไม่แน่ใจว่าน้องให้แจกหรือเปล่า พี่ก็เลยไม่ได้โชว์นะคะ น้องก็มีโน้ตทักทายเช่นเคย จำไม่ได้แล้วว่าส่งกี่รอบใช่ไหม ส่งหลายรอบจัด น้องโมเนี่ยเขาสร้างบาร์ลูแปงค่ะ ซึ่งเป็นบาร์ที่อยู่ในอนิเมะเรื่องบังโกสเตด็อกส์หรือคณะประพันกรจรจัด มันมีอยู่จริงด้วยนะคะแถวแถวกินซ่าโตเกียว ซึ่งน้องบอกว่าเป็นสถานที่ในญี่ปุ่นที่อยากไปรองจากโยโกฮาม่า เป็นบาร์ที่อยู่ในบทของดาไซโอซามุกับยุคมืดค่ะ ขออ่านแบบสรุปใจความเลยนะน้องโม ขอบคุณน้องด้วยนะคะที่อุตส่าห์ไปเซฟภาพมานั่งแกะการสร้างนะ ส่วนใครอยากได้ ไอ ดี เนี่ยเห็นน้องบอกว่าจะแจกให้ในคอมเมนต์ ด้านบนนี้เป็นบันไดทิพย์นะคะ ส่วนประตูก็เช่นเดียวกันค่ะ เป็นประตูทิพย์ เชื่อเลยค่ะว่าน้องโมเนี่ยเขามีความตั้งใจนะที่จะแกะการสร้างออกมาแล้วก็หาข้อมูลมาอีกด้วย คนไหนที่ได้ ไอ ดี ไปก็ให้เครดิตน้องโมเขาสักหน่อยนะคะ และสำหรับ ไอ ดี ถัดมานี้เป็นบ้านสีชมพูซากุระค่ะ ด้านซ้ายมือข้างตัวบ้านเนี่ยมีโซนขายของ แล้วดูสิ บังเอิญมากๆเลยนะคะ สนใจเช่าเนี่ยติดต่อคุณเชอรี่ซะด้วย แล้วเมื่อวานเพิ่งทำคลิปว่าร้านอาหารใหม่ชื่อว่าร้านเชอรี่ไป เอ hotel ก็เชอรี่ ร้านอาหารก็เชอรี่ แถมเช่าที่เนี่ยก็เชอรี่ คุณเชอรี่เนี่ยเป็นใครกันนะ ด้านในตัวบ้านเนี่ยก็น่าอยู่ทีเดียวค่ะ เป็นโทนสีชมพูเทา ดีงามพระรามแปดพระรามเก้าสุดๆ ขอบคุณเจ้าของ ไอ ดี นี้ด้วยค่ะ สำหรับ ไอ ดี นี้เป็นบ้านโมเดิร์นบวกกับร้านอาหาร เป็นบ้านสไตล์โมเดิร์นค่ะ แถมมีซุ้มขายอาหารอยู่หน้าบ้านอีกต่างหาก แบบนี้เนี่ยค่าเช่าแพงแง่ๆได้เห็นบรรยากาศด้านนอกไปแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจด้านในกันบ้างดีกว่า เป็นบ้านที่สะอาดสะอ้านน่าอยู่ทีเดียวค่ะ ห้องนอนอยู่ด้านนี้นี่เอง ขอบคุณน้องคนสร้างด้วยค่ะ น่าจะเป็นน้องมุกนะ ส่วน ไอ ดี นี้เป็นของน้องโฟกัสค่ะ ซึ่งน้องก็บอกมาตามตรงนะ ว่าไม่ได้สร้างเอง เห็นว่าสวยดีก็เลยเอามาแจกค่ะ น่าจะเป็นของต่างชาติ ว้าว มันคือบ้านสองชั้นสีเทาที่ตั้งอยู่บนเนื้อที่ตรงนี้พอดีเลยค่ะ ด้านในเนี่ยถ้าเป็นของจริงถือว่าน่าอยู่สุดๆนะคะ เพราะว่ามีเฟอร์ครบ แถมสะอาดมาก พี่ว่ามันมีจุดเด่นตรงระแนงที่หน้าต่างค่ะ มันทำให้ได้ feel บ้านสไตล์อังกฤษ ถือว่าเป็นบ้านในฝันเลยค่ะ เอาไว้ยืมมาประกอบฉากบ้านคนรวยสักเรื่องดีกว่า ไอ ดี ต่อมามาจากน้องปามี่เป็นตลาดนัดริมสวน ซ้ายมือก็จะเป็นโซนตลาดนัดที่มีสินค้าทั้งของกินและของใช้ ส่วนขวามือมีมินิคอนเสิร์ตและลานเบียร์ด้วย โซนตลาดนัดเนี่ยเล่นเอาหิวเลยค่ะ เพราะว่าของที่ขายสมจริงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกรด ขนม ผลไม้ และอาหารสด ขอขอบคุณน้องปามี่ด้วยนะคะ ไอ ดี ต่อมาค่ะ ไอ ดี นี้ Baby Bear เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามันคืออะไร ว้าว มันคือร้านเบอร์เกอร์ เรียกได้ว่าทำเรื่องสไตล์ร้านเบอร์เกอร์ได้สบายๆเลยค่ะ เบอร์เกอร์ยักษ์ด้านบนหลังคาเนี่ยก็ทำเอาหิวอีกแล้ว ร้านเบอร์เกอร์เนี่ยสามารถทำได้ทั้งแนวสยอง แล้วก็แนวกุ๊กกิ๊กเลยนะ ขอบคุณน้องคนสร้างด้วยนะคะ เวลาประมาณ สาม วันสร้างออกมาได้ขนาดนี้ก็คือดีเยี่ยมมากๆ คนไหนยืมไปกรอกเล่นเฉยๆไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้ายืมไปใช้ประกอบฉากเนี่ย เพื่อนๆเขาตั้งใจสร้างกัน ก็ฝากให้เครดิตนะ ใกล้จะหมดแล้วค่ะ และ ไอ ดี นี้ Apartment Lovely Sakura ก็จะเป็นห้องแถวให้เช่า มีสองชั้น แล้วก็มีตึกรามบ้านช่องหรูหรารายรอบอยู่ ด้านบนเนี่ยก็มีการต่อตึกขึ้นไปให้ดูสูงๆอลังการด้วย ส่วนภายในห้องค่ะ ก็เป็นห้องเช่าเปล่าๆที่ไม่ได้มีเฟอร์นิเจอร์ ชั้นล่างก็เช่นเดียวกันค่ะ ดีงามพระรามแปดเช่นเคย ขอบคุณน้องคนสร้างด้วยนะคะ และ ไอ ดี นี้บ้านต่างจังหวัดค่ะ ก็จะเป็นบ้านไม้สไตล์ไทยบ้าน ด้านข้างมีโกดัง แล้วก็มีกองฟางค่ะ ส่วนด้านหลังบ้านเนี่ยมีเซอร์ไพรส์ด้วย เพราะว่ามีบันไดลิง เอ๊ะ แอบปีนเข้าห้องลูกสาวเขาหรือไง แน่นอนบ้านต่างจังหวัดแบบชนบทเนี่ย ห้องน้ำเขาจะแยกออกมาจากตัวบ้าน แล้วก็มีครัวไทยน่ารักน่ารักแบบนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูตัวบ้านไม้ด้านบนดีกว่าค่ะ ว้าว ด้านในเนี่ยมีเสาตกน้ำมันที่มีผ้าสามสีด้วยแฮะ แล้วห้องนอนก็เชื่อมกันด้วยค่ะ ขอบคุณน้องคนสร้างนะคะ ตั้งใจสร้างออกมามากๆ ไอ ดี ต่อมา ไอ ดี นี้ร้านกาแฟแห่งความสุขค่ะ เคยได้ยินมาแต่หม้อไฟแห่งความสุข คราวนี้ร้านกาแฟแห่งความสุขกันบ้าง มันก็จะเป็นร้านกาแฟแบบห้องแอร์ค่ะ ที่มีชื่อเมนูกำกับเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มและของกินเล่นขบเคี้ยว น่ารักสุดๆค่ะ ขอบคุณน้องคนสร้างนะคะ ไอ ดี ต่อมามาทางสายมูอีกแล้ว ลานพญาศรีสัตตนาคราช นี่เลยค่ะ รายละเอียดออกมาดีมากๆ เป็นสถานที่ในจังหวัดนครพนมนะคะ เดาว่าน้อง เอฟ ซี เราคนนี้เนี่ยน่าจะเป็นชาวนครพนมค่ะ มี ไอ ดี เต็มด้วยนะ น้องกำกับเอาไว้ สังเกตได้ว่าน้องๆผู้ชายเนี่ยเขามักจะสร้างสิ่งก่อสร้างออกมาทางสายมูซะส่วนใหญ่ แต่มีประโยชน์มากๆค่ะกับการทำละครแนวสายมู ต่อไปเป็นของน้องภูมิค่ะ สอง ไอ ดี ติดเลย ซึ่งน้องภูมิเนี่ยเขาสร้างเรือนหอของหนุ่มวาย บ้านของชายหนุ่มสองคนที่รักกัน มีเลขที่ สี่สิบแปดทับสิบหก ด้วยนะคะ เป็นบ้านหลังสีเทาที่ดูอบอุ่นมากๆค่ะ มีโซนสวนด้านหน้าส่วนด้านนู้นเนี่ยก็เป็นสระว่ายน้ำแบบประหยัดเนื้อที่ค่ะ ดูเหมือนจะมีห้องอย่างละหนึ่งค่ะ หนึ่งห้องครัว หนึ่งห้องทำงาน หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งห้องน้ำ แล้วก็หนึ่งห้องนอน ถือว่าเป็นบ้านในฝันเรือนหอในฝันได้เลยนะคะ น้องภูมิก็สร้างออกมาได้น่ารักมาก โอเค เดี๋ยวไปดู ไอ ดี ต่อไปของน้องภูมินะคะว่าคืออะไร ตลาดซากุระสาขาใหญ่ ว้าว ก็ได้ฟีลเหมือนเรื่องรักเกิดในตลาดซากุระที่พี่เคยสร้างเลยค่ะ เป็นตลาดที่มีหลากสีสันมากๆ เล่นเอาหิวอีกตามเคยค่ะ ขอบคุณน้องภูมิด้วยนะคะ ที่ส่งเข้ามาร่วมสนุกถึง สอง ไอ ดี ด้วยกัน คาดว่าน้องภูริน่าจะใจหายแล้วที่ยังไม่เห็น ไอ ดี ตัวเองสักที อยู่นี่ค่ะ เป็น ไอ ดี สุดท้ายเลย น้องก็มีโน้ตแนะนำตัวนิดหน่อยค่ะ น้องบอกว่าอยู่ชั้นป ห้า อายุ สิบเอ็ด มีช่อง YouTube ชื่อว่าแก๊งโดราเอมอนไทยแลนด์ ที่สร้างมาเป็นสวนสาธารณะค่ะ เปิดเที่ยงถึงห้าโมงเย็น เด็กฟรี วัยรุ่น สิบสอง ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท ก็เป็นสวนสาธารณะที่มีหลากสีสันน่ารักมากๆค่ะ และนี่คือ ไอ ดี ทั้งหมดในรอบนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่ามีน้องคนไหนไปเม้นนอกโพสต์ชุมชนหรือเปล่า ถ้าเป็นแบบนั้นพี่จะไม่เห็นนะคะ ต้องขออภัยด้วย แต่ปิดเทอมหน้ามีอีกค่ะ นอกจากกดไลค์แล้ว ถ้าอยากส่งต่อ ไอ ดี ในนี้ไปให้เพื่อนๆเนี่ยก็กดแชร์ด้วยค่ะ คลิปนี้เนี่ยยาวมากๆ ฝาก เอฟ ซี ใหม่ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยการ Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ